สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด คุมะตัวสีขาวเหลืองเหลืองสีครีมครีมนะครับ ชื่อก็คือโคริลัคคุมะนะครับ อันดับแรกนะครับ หัว เป็นวงรี เป็นตัวที่ชอบแกล้งคุมะนะครับ เป็น คุมะตัวเล็ก ชอบกินแอปเปิลนะครับ จากข้อมูลที่ ไป ดูมา ก็วาดเป็นตัวลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เป็นขา แล้วก็เป็นขาอีกข้างนะครับ วาดเป็นแบบมีเท้างอๆออกมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น เท้าเป็นสีชมพู แล้วก็มีตรงจมูกนะครับ เสร็จแล้วก็ตา ตาใหญ่ๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสร้างเอาไว้เฉยๆ ชอบกินแอปเปิลก็จะวาดแอปเปิลเอาไว้นะครับ แล้วค่อยวาดมือ เนี่ยครับ แล้วค่อยวาดมือมาใส่ ตัวผอมไป เดี๋ยวลบกันดีกว่า ลบแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวน้องๆดูแล้วงง ปึ๊บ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  เป็นดินสอคืน นะครับ ตัวใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ลบด้วย จะได้ดูแล้วไม่งงนะครับ ดินสอ คราวนี้ก็ วงตรงปากนะครับ อ้าว ถ้าวาด แอปเปิลอยู่ตรงนี้ กระดุมสีแดงตรงอกก็จะไม่เห็นนะครับ ก็วาดไปแล้วช่างมัน ต่อไปก็เพิ่ม layer นะครับ เดี๋ยว เพิ่มขนาดสิ ดูขนาดมันเล็กไปเนาะ เพิ่มขนาด นี่ ใช้เครื่องมือ transform เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอามือทางเลย ปรับ layer นี้ให้จางๆนะครับ แล้วมาวาด layer ใหม่ โดยใช้เครื่องมือที่เป็นพู่กันนะครับ เพราะว่าจะได้เส้นที่สม่ำเสมอกว่านะครับ แล้วเราก็วาดไปเลย แล้วก็หู ตัวนี้จะเป็นสีโทน สีครีมครีมกับสีชมพูนะครับ แล้วก็ตา แล้วก็จมูก ปาก วาดมือก่อน เพราะมืออยู่หน้าสุดเลย มือถือแอปเปิล มีใบแอปเปิลด้วย แล้วก็ขา เดี๋ยววาดให้ขายาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีฝ่าเท้าด้วยนะครับ ต่อมาเพิ่ม layer อีก เอา layer ที่เป็นเส้นไปไว้บนสุดเลย คราวนี้มาระบายสีกัน เลือกสี เอาปิดตา layer ที่ล่างนะครับ เลือกสีเป็นสีครีมครีมนะครับ เราจะผสมสีด้วยการลากขึ้นไปเลยนะครับ ครีมครีมส้มนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบายไปนะครับ ระบายเรื่อยๆ แล้วก็ เลือกสีเป็นสีชมพูนะครับ ย้ายช่องตรงนี้มา แล้วก็ระบาย ลงไปเลย ต่อมาเลือกสีแดงนะครับ เป็นแดงสดไปเลยนะครับ เพื่อระบายแอปเปิล โคริลัคคุมะนะครับ เป็น คำว่าโคนี้แปลว่า เล็ก นะครับ เล็กหรือเด็กๆมั้ง อ่านมาเมื่อกี้เขาบอกมาอย่างนี้ ต่อไปก็ เลือกสีที่เป็น background นะครับ แล้วเราก็ไปเอาสี เอาเป็นชมพูเลยแล้วกัน เพื่อที่จะ ปรับเส้นให้ใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่า เรา ใช้ layer ด้านล่างแล้ว เราสามารถระบายได้ง่ายๆเลยนะครับ ย่อลงนิดนึงจะได้ระบายทั่วขอบ ใหญ่ๆไปเลย เอาละสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นละ ท้องของ โคริลัคคุมะนะครับ โคริโคริ ตรงท้อง ลืมไปนะครับว่าต้องเป็นสีขาว ก็จะเอายางลบมาลบนะครับ จริงๆจะ ใช้สีขาวระบายก็ได้นะครับ คือตอนนี้ background มันเป็นสีขาวอยู่แล้วก็ผลออกมาก็จะเหมือนกันนะครับ ระหว่างลบกับเอาสีขาวมาระบาย หมุนอีกแล้ว เสร็จแล้วนะครับ โคริลัคคุมะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไม่น่ายากเนาะ ลองหัดวาดตามดูนะครับ สวัสดีครับ